สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Ferostear Channel นะครับจูเบจูเบ เดี๋ยววันนี้ผม มันเป็นประเด็นร้อนเลยนะวันนี้ผมตื่นขึ้นมาประมาณตอน6 โมงเช้าใช่ไหม แล้วก็ประเด็นแบบเลื่อนโพสต์ในกลุ่มเป็นประเด็นร้อนเลยก็คือ มีหลายคนโดนแบนนะครับ ซึ่งก็อาจจะ เป็นการแบนแบบหว่านแหก่อนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ สังเกตแล้วก็ป้องกันในการที่เราจะโดนแบนจากการที่เราได้ผลประโยชน์จาก พวกที่ใช้โปรนะครับ ซึ่ง ว่าทำไมผมไม่ออกมาบอกก่อนหน้านี้ เพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบนเยอะอะไรขนาดนี้ แต่ว่ามันก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วกับ ตอนที่ผมมีประสบการณ์ตรงก็คือตอนคาบามือถือครับ มีคนโดนแบนเละหางพ่วงแบบเยอะมาก เพราะช่วงนั้นมีโปรระบาดใช่ไหม แต่คือท้ายสุดแล้วมันแก้โปรไม่ได้หรอก เพราะโปรมันก็หาช่องว่างตลอดใช่ไหม แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่แบบโปรโดนแบนแล้วหลายคนโดนแบนเป็นหางว่าวไปเลย แล้วก็ค่อยแก้กันทีละรหัสรหัส ซึ่งก่อนอื่นสำหรับคนที่โดนแบนไปแล้วนะครับ ก็ให้ส่ง ticket เข้าไปที่ EXE นะครับ ก็เดี๋ยว เราก็อธิบายเป็นเคสๆไปว่าเราโดนแบนแล้วเราอาจจะโดนแบนเพราะอะไร แล้วเราก็แบบยินดีให้ความร่วมมือในการแบบแก้ปัญหา หรืออาจจะเป็นการลบไอเทมที่ได้จาก การซื้อของโจรมานั่นเอง เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ในการส่ง ticket ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ อันนี้คือวิธีแก้การโดนแบนของเรานะ และต่อมา วิธีที่เราป้องกันการ โดน ได้ผลประโยชน์จากโจรแล้วเราโดนแบนใช่ไหม ผมจะขออันแรกก่อนละกัน วิธีป้องกันจากการโดนรับเวลนะ ไม่รู้ว่าจะมีโปร เราสามารถได้รับผลอะไรจากโปรอีกนอกจากรับเวล PVP แล้วก็PVP โปร แล้วก็รับของนะครับ แบบซื้อของราคาถูกราคาร้อนอะไรเงี้ย ก็มีวิธีดังนี้ครับ ก็คือก่อนอื่นถ้าเป็นแบบรับเวลนะครับ ให้เราดูดาวตัวละครครับ คือถ้าคนเล่นจริงๆอ่ะ ดาวตัวละครอย่างน้อย ไม่ต่ำกว่า 5 หรือ 6 ประมาณผมอะครับ สีเงินอ่ะ อย่างน้อยประมาณสัก 6 แล้วก็ ให้เรากดดูข้อคลิกขวานะครับ แล้วก็กดดูข้อมูลตัวละคร กดดูข้อมูลตัวละคร แล้วให้ดูของในตัวครับ ถ้าหากของในตัว เป็นประมาณของผมอย่างนี้อ่ะ เป็นของแจกฟรี ของแจกฟรี แล้วกดไปดูที่ skin ครับ อย่างผมอ่ะ ผมยังไม่ได้บวก skin เลย ตอนแรกผมกะว่าจะเติมโปรไอ10อะไรวะ 1510อ่ะ ไปเก็บใบบวก ใบละบาทไปเรื่อยๆ เพราะว่าใบบวกมันแพงใช่ไหม ช่วงนั้นนะใบละ7บาท 6บาท 7บาท ผมก็เลยแบบ กะว่าค่อยๆเก็บแล้วทีนี้เขาออกไป ผมก็เลยยังไม่มี งบมาลงตรงนี้ เพราะผมเอาไปซื้อของใส่ตัวหมดแล้ว ผมก็รอเขาเอาเผื่อว่าเขาจะเอากลับมา <laughs> อ่ะ ก็คือให้เราดูของตรงนี้ครับ ถ้าเกิดมันอาจจะมีของใส่อยู่จริง แล้วมี skin บวกอยู่จริง แต่ เวลาเราสามารถดูเวลาได้ครับ ในการที่เขาใช้เวลาในการลงนะ เราสามารถดูตรงนั้นได้ ถ้าเกิดแบบ skin บวก7เงี้ย แต่แบบว่าลงซับผ่านใน1นาทีนี่มันก็ไม่น่าใช่อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะต้องกดยาเยอะมาก แล้วยาก็ยังมี cooldown 3วินั่นเองต่อให้เป็นยาใหญ่นะครับ แล้ว E บวก7ไม่สามารถ E บอสตายภายใน1นาที น่าจะใช่ น่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าพวกโปรมันจะตายฆ่าบอสตายไวมาก เราดูแล้วก็สังเกตเราก็รู้ครับว่า มอนมันตายไวผิดปกติ แล้วก็อย่าไปใช้บริการมันครับ กดออกก่อนได้เลย เราอาจจะเสียเงินให้มันไปแล้ว แต่เราก็จะไม่โดนแบนนะครับ ก็เวลาจ่ายก็จ่ายกันเป็นเงินในก็ได้นะครับ เวลารับจ้างเวลก็จ่ายกันทีละรอบก็ได้ จะได้แบบไม่เสียดายเงินมากถ้าเราต้องกดออกนะครับ ก็เป็นวิธีการสังเกตเบื้องต้นตอนแรกนะครับ ก็ต่อมา วิธีการแล้วถ้า PVP ใช่ไหมถ้าเราอยู่ทีมเดียวกับโปรแล้วกดออกไปเลยครับ ถ้า PVP นะครับ แล้วโปรมันอยู่ในทีมเราอ่ะแล้วกด ESC แล้วก็กด Enter ออกมาเลย เสียเงินเซ็นนิดหน่อยไม่ต้องไปรอเสียเวลาครับ แล้วก็อย่างที่3ก็คือการรับของก็จะมีวิธีการสังเกตแบบนี้ครับ ก็เช่นช่วงก่อนที่โปรจะระบาดใช่ไหมเพราะโปรจะชอบผมจะชอบรู้ว่ามีโปรก็เมื่อตอนผมนอนแล้วผมตื่นขึ้นมานะ ผมจะนอนนะเที่ยงคืนอะไรเงี้ย แล้วก็ตื่นมาสายๆหน่อย แล้วก็จะเห็นว่าเออมีโปรราคา นู้นนี้ตกก็ประมาณนั้น อย่างเช่นผมยกตัวอย่างกรณีใบตีบวกนะครับ เช่น ช่วงนั้นนะครับเพื่อ ZM เพื่อพ่อค้ารายใหญ่ๆอ่ะสมมุติเขารับ ใบบวกอยู่ที่5บาท อะไรอย่างนี้นะครับ5บาท ถ้าเกิดมีคนปล่อยขายราคาต่ำกว่านั้น จำนวนเยอะๆเนี่ย เช่นหรือราคาเท่านั้นอ่ะราคา5บาทเท่าที่พวก ZM หรือพ่อค้ารายใหญ่ๆรับอ่ะแล้วเป็นจำนวนใบเยอะๆ เป็นราคาปล่อยขายนะครับไม่ใช่ราคารับปล่อยขายอย่างเงี้ย แล้วให้เราตั้งคำถามว่าทำไมเขาไม่ไปขาย ZM เลยในเมื่อพวก ZM อ่ะมีหลายคนใช่ไหมครับไปแบ่งขาย คนสมมุติมี 2,000 ใบ ก็ไปแบ่งขายสิคนละ ZM คนละ500 ใบทำไมเขาจะไม่รับใช่ไหมเพราะว่าเขารับในราคา5บาท ทำไมต้องมาแบบ โพสต์ขายข้างนอกด้วยทั้งที่ซื้อขาย ZM ได้เลยอะไรประมาณนี้แล้วก็ ที่ว่าทำไมถึงแบบไปซื้อกับ ZM แล้วมันดีกว่านะเพราะว่าเขาก็จะมีวิธีการไม่ใช่วิธีการหรอกเป็นการแบบวิเคราะห์ด้วยส่วนตัวว่าคนเนี้ยพอจะมีโอกาสที่หา ใบตีบวกหรือไอเทมใดๆอ่ะ ชิ้นหนึ่ง ในปริมาณนี้ได้ไหมก็ดูจากของจากดาวจากเลเวลตัวละคร จาก ยอดคือดูยอดเติมเงินได้แหละแบบ คือถ้าคนเติมเยอะอ่ะ มันจะได้ใบบวกจากโปรโมชั่นใช่ไหมที่แลกเปลี่ยนได้แล้วแปลว่าคนเติมเยอะของในตัวต้องเยอะครับ เพราะว่าถ้าคนที่ของในตัวไม่เยอะแต่เติมเยอะก็จะเป็นพ่อค้าครับ เขาก็จะไม่มาขาย ZM ด้วยกัน ประมาณนี้แล้วก็ ใครที่มีของเยอะๆหรือโพสต์ในเกมอ่ะแบบพิมพ์พูดในเกมตาม channel ต่างๆว่าขายอันนู้นอันนี้ราคาเท่านี้เราก็สังเกตว่าราคามัน ต่างจากปกติไหมก็คือถ้าต่ำกว่าราคาที่พวก ZM รับอ่ะแล้วเป็นในปริมาณที่เยอะอ่ะตั้งแต่100ใบขึ้นไปอ่ะให้เราตั้งข้อสังเกตแล้วว่า มันอาจจะเป็นของที่หามาโดยใช้โปรแกรมช่วยเล่นประมาณนี้ คือมันอาจจะไม่ได้สามารถ ช่วยได้ 100% วิธีที่ผมพูดในคลิปนี้แต่ว่ามันก็เป็นการสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า พวกพ่อค้ากับ ZM เนี่ยเขาจะอยู่ในสถานะเดียวกันครับก็คืออาจจะเป็นคนที่ไม่ถูกกฎหมาย ภายในเกมกับถูกกฎหมายภายในเกมแต่ การรับของราคาซื้อขายเนี่ย มันจะเป็นระเบียบประมาณว่าไม่ตัดราคากันครับเพราะว่าถ้าตัดราคาจะทำให้ราคาของลงแค่ช่วยกันพยุง ก็ทำให้ทั้งสองฝ่าย ได้กำไรเหมือนกัน ส่วนคนที่เป็นแบบคนหาของฟาร์มของมาขายเขาก็จะขายกันในราคาส่งราคาส่งก็ให้เพื่อพ่อค้า ZM ไปขายปลีกต่อนั่นเอง ก็คือ win-win ทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าเกิดเราใช้ของที่ได้จากโปรโปรมันต้นทุนต่ำใช่ไหมของไม่ต้องซื้อใส่ skill ไม่ต้องบวกก็โหดอะไรประมาณนี้ทำให้ เพราะว่าพวกเนี้ยปกติแล้วมันจะไม่ทำของใส่ตัวแน่นอนเพราะว่ามันก็เผื่อไว้ว่าวันหนึ่งอ่ะมันถูกแบนนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับวิธีสังเกตง่ายๆนะเบื้องต้นของเราก็ดูว่าราคาไม่ควรเราไม่ควรรับราคาต่ำกว่าราคาตลาดอะ ยกเว้นเราเปิดโพสต์รับอะไรประมาณนี้ แต่ว่า ง่ายๆคือเราไม่ควรรับต่ำกว่า ZM หรืออะไรไหมอาจจะต้องแพงกว่าเขาหน่อยหนึ่งเพื่อ ถ้าสมมุติเขารับใบบวกที่5บาทสมมุตินะสมมุติเป็นเมื่อก่อนหรือ M อะ ZM รับ M ละ100เราอาจจะรับ M ละ105บาทอะไรอย่างนี้เราอย่าไปโพสต์ต่ำกว่า เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่เราจะเจอคนที่หามาโดยใช้โปรเนี่ยมาขายให้เราแล้วเราอาจจะโดนแบนได้ เพราะว่าผมไม่อยากให้ใครโดนแบนครับเพราะว่า มันก็เป็นผลกระทบทางจิตใจครับที่ทำให้แบบพอกลับมาเล่นแล้วไม่กล้าทำตัวเต็มที่เพราะเสี่ยงแบบกลัวโดนแบนอีกรอบเข้ามาเล่นเกมไม่ได้เราก็แบบเติมไปแล้วอะไรอย่างนี้ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ จุเบ้จุเบ้